ชมรมนักศึกษาวิชาทหาร ทำธงให้ครบทุกสาขาวิชานะครับ อันนี้เป็นการเปิดในระดับสถานศึกษา แต่ถ้าเปิดในระดับภาคก็จะเป็นในส่วนของธงของแต่ละสอจครับผม
วิชา ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะ แห่งประเทศไทย ระดับสถานศึกษา วิทยาลัยการอาชีพกาฬสินธุ์ประจำปีการศึกษา
นักวิชาชีพในอนาคตแห่งประเทศไทย ระดับสถานศึกษา วิทยาลัยการอาชีพกาฬสินธุ์
เข้าสู่พิธีเปิดการประชุมวิชาการองค์การ
พวกเรามาจาก นักธุรกิจก้าวการช่างฝีมือ พวกเราชาววิชาชีพ เราชาวช่างมาร่วมแรงร่วมใจกันสร้างความเจริญ มาจากที่หลายแห่ง มาร่วมแรงสร้างอาชีพให้สดใส ของการวิชา
ครับแนะนำ
สถานศึกษา วิทยาลัยการอาชีพกาฬสินธุ์วิชาชีพ และส่งเสริมให้สมาชิก มีความรู้ความคณะกรรมการและสมาชิกองค์การนักวิชา ดิฉันให้ขอกราบเรียนเชิญท่านประธาน
ศึกษา ไปแข่งขันในระดับอาชีวศึกษาเก่งทางด้านวิชาชีพ สุดท้าย
สองหนึ่งศูนย์ ขอเสียงปรบมือดังๆด้วยครับผม ครับเดี๋ยวในช่วงนี้คณะ
ชีพกาฬสินธุ์ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก
สมดุลสู่ทุกรุ่นที่ยั่งยืน ศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก ขอให้เพื่อนสมาชิกทุกคนอยู่ในความสงบ
สืบเนื่อง ระเบียบวาระที่สี่ เรื่องเสนอเพื่อทราบ
ระดับสถานศึกษา วิทยาลัยการอาชีพกาฬสินธุ์บนพื้นฐานของความรอบคอบ และซื่อสัตย์สุจริต
ชุมกันณที่นี่ เพื่อฝึกภราดรภาพ
มาประชุมกันณที่นี่เพื่อฝึกภาร กิจกรรม
องค์การนักวิชา
องค์การ
ครับผมอาชีวะครับอ่า ครับผมภาพสุดท้ายจะเป็นโอเคเอาให้ครบนะครับ